ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ หากเรารู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแผ่นหลัง เราแนะนำให้ทำท่า Happy Baby นะคะ พยายามกดให้เข่าชิดกับแมทเลยนะคะ หรือเท่าที่ได้ กลิ้งซ้ายขวานะคะ เพื่อนวดกล้ามเนื้อแผ่นหลัง งอเข่าขึ้นลงแบบนี้นะคะทำสัก 10-20 ครั้ง ท่านี้ได้คลายความตึงตั้งแต่กล้ามเนื้อก้น สะโพก มาถึงเอ็นหัวเข่าด้านหน้า ด้านข้าง ด้านในเลยนะคะ หากเราฝึกได้ดีแล้วเก่งแล้วนะคะ ข้อต่อกล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นแล้วให้เราลองเหยียดขาออกไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะทำทีละข้าง เอามือจับที่นิ้วโป้งนะคะ และส่งขาออกด้านข้าง พยายามไม่งอเข่านะคะ ท่ายืดนี้ดีมากๆนะคะ จะช่วยคลายความตึงของเส้นระหว่างขา คลายตึงกล้ามเนื้อก้น เอ็นขาหนีบ และยังช่วยลดอาการปวดหลังล่างด้วยนะคะ หากใครไปต่อได้ให้กางขาออกทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะคะ